โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทางด้านของโรเบิร์ต Lewandowski นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นร่างการ์ดเขียวร่างใหม่นั่นเอง ผมเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ เกม ยิงไป ยี่สิบสอง นะครับ แอสซิสต์ไป สอง ที่เล่นมาเนี่ยผมไม่ได้เล่นกับบอทนะ ผมเล่นกับคนนะครับ พูดจริงนะ <laughs> เป็นร่างที่รีวิวง่ายมากๆเลยนะ มาในส่วนของสไตล์นะครับ จะเป็น striker นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของค่าพลังครับ โดยร่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะตัน หนึ่งร้อยสอง นั่นเอง ถ้าใช้ boost code นะครับ ส่วนมาดูเรื่องของค่าพลังที่เด่นๆเลยเนี่ย ก็คือค่าพลังการเลี้ยงบอลนั่นเองครับ ลองเอาไปเทียบกับร่างอื่นดูเนี่ย ก็จะพบว่าก็จะสูงกว่าร่างอื่นอยู่ ถึงแม้จะนิดหน่อยก็ตามนะครับ อย่างอื่นผมว่าก็ไม่มี ไม่มีค่อยมีอะไรมาแล้วนะ เออ พวกแบบจบสกอร์อะไรก็ปกตินะครับ มาดูในส่วนของสกิลนั่นเอง สกิลนะครับ ที่ทางเกมเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Fighting Spirit ส่วนสกิลอื่นก็สกิลยิงก็มีนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับ ล็อบโบ เข้ากลางมาครับ เฮอร์นิส ขึ้นหน้ามาครับ เลวาน เฟก ผิว ผิว โดนกับรายการครับ มาสวย หักหลบมา โอ้โห โคตรสวย ซัด โอ้โห อย่างคม ปาดขึ้นบนไปครับ ล่างมา เฮ้ย จริงกัน ยกมาครับ เลวาน ซัด ด้วยขวา โอเค เอ้า ทำไมมันไม่ใช่ท่าประจำเขาวะ ชาบี้ครับ ไปไปไป เลวาน ใจเย็นก่อน ลุม เลวานครับ เอ้า โอ้โห จาน จาน โอ้โห มาครับ เราเล่นต่อ เปิดเข้าไป เลวาน โอ้โห โค นิ่งๆครับ อย่างนี้ นี่ท่าประจำพี่แกนะครับ เอาเอา สวย เลวานวิ่งไป วิ่งมาแล้ว อุ้ย แซง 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 สู้ฟาไดนี่ไง สวยครับ ลาม โม่ไม่ได้ เฮ้ย สวย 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 อย่างนี้สวยครับ อย่างนี้สวย เฮ้ย สวยดิ ยกครับ มา ช็อตตีเสมอ เลวัน ดอกซี่ โอ้โห คมจริงครับ เบียดไม่ลงนะ มง มาที่อัลเบอร์ตินี่ครับ link up มาโอ้โหเหลือๆโอ้โหจับแล้วซัดเลย เวอร์ โคตรเวอร์อะ มาครับ ต้องใช้สูตรหน่อย สูตร สูตรอุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่างนี้ อย่างนี้หวานหมูโอ้โห สูตรติดนี่ไง ขึ้นหน้ามาครับ เลวาน พลิก ยิงเลยเอ้าโอ้โห เบาเหมือนจะเบาไปนะครับ สวย วิ่งไปแล้วเลวาน ยังก่อน บนมาปั่นโค้งโอเค แก้ตัวครับรอบแก้ตัว สวย เฮอร์นิส ชิงมาครับ เลวาน หลอกใครไม่รู้ อุ้ย เห็นช่องเห็นช่องเห็นช่องโอ้โหโคตรคม นอกกรอบเลยเว้ยนั่นน่ะ อย่างคมลูกนี้ครับ อุ้ยสวยสวยสวย กาเลตเบลปล่อยครับ ปาดมา บอลอยู่ที่เลวานครับ เฟกอุ้ยหลบมาได้ หลบมาได้ หลบ โอ้โหล็อกแล้วปั่นครับ จังหวะสวน อุ้ยเลวานนี่ไงเห็นช่อง เฟิร์สทัชโอ้โห แต่หลบมาโคตรสวย โอเคครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไฮไลท์สั้นๆนะ คลิปมันก็อาจจะยังไม่ดีมากนะครับ ก็ ผมจะคอยพัฒนาช่องนี้ให้เป็นช่องที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ